ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะ กองทัพภาคที่ 3 ได้ส่งทหารกองพันทหารช่างที่ 302 กรมทหารช่างที่ 3 กองพลพัฒนาที่ 3 แบ่งออกเป็น 3 ชุดปฏิบัติการ พร้อมนำยุทโธปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือค้นหาพระอาจารย์มนัส อายุ 46 ปี ซึ่งติดอยู่ภายในถ้ำพระไทรงาม หมู่ 7 บ้านดงงู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาล่าสุดนะคะพลตรีทวีศักดิ์ วงศ์ทวีทรัพย์ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 3 พร้อมด้วยกำลังพลและยุทโธปกรณ์ อาทิรถไฟฟ้าส่องสว่าง รถบรรทุกเครื่องสูบน้ำขัง รถบรรทุกเครื่องอัดอากาศ ไฟฉายและอุปกรณ์ดำรงชีพที่จำเป็น เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่แล้ว พร้อมร่วมประชุมวางแผนการค้นหากับส่วนราชการในพื้นที่และหน่วยกู้ภัย เพื่อค้นหาพระอาจารย์มนัสที่ติดอยู่ภายในถ้ำโดยเช้าวันนี้นะคะจะดำเนินการสูบน้ำโดยติดตั้งเครื่องสูบน้ำ 5 เครื่องและติดตั้งเครื่องแสงสว่างรวมทั้งจัดระเบียบการจราจรเพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ทั้งนี้นะคะพลตรีสุริยะเอี่ยมสุโรรองแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ร่วมติดตามสถานการณ์เพื่ออำนวยการควบคุมการค้นหาด้วยค่ะ